มาครับคุณดูเดี๋ยววันนี้จะสอนหาเบ็ดดาบแดงนะครับดาบ 30M นั่นเองนะครับคุณดูหลังจากที่เราใช้ Blue Dragon เข้ามาแล้วเนี่ยนะครับ Blue Dragon ที่ติด Crimson เข้ามาแล้วเนี่ยเราจะต้องมาตกปลาในนี้ให้ครบทุกตัวนะครับเนาะคราวนี้เนี่ยนะครับปลาตัวนี้นะครับมันต้องใช้กรงนะครับนอกนั้นน่าจะตกได้หมดนะตัวนี้ต้องใช้กรงนะครับเราใช้กรงวางตรงนี้เลยนะครับ100 กว่ากรงก็วางไปนะครับแล้วก็มีตัวหนึ่งนะครับตัวนี้จะต้องรีวันหานั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะรีให้ดูนะครับเดี๋ยวมันจะเกิดนะครับเดี๋ยวรีให้ดูนะ เอาเกิดแล้วครับเห็นไหมคนดูเราเปิดเรดาร์ไว้นะคนดูเห็นไหมเห็นตรงนั้นไหม เกิดง่ายนะครับเกิดไม่ได้ยากเลยนะครับ แล้วเราก็เดินไปตกนั่นเองนะครับแล้วเดี๋ยวมันก็ขึ้นมานั่นเองนะคนดู ประมาณนี้นะครับสำหรับปลาตัวนี้นะ เนี่ยเห็นปะมันเกิดละเนี่ย เราแค่รีวันหานี่เขาตกได้ละนะครับมันก็จะเต็มพอเต็มเสร็จไม่ใช่แทงเท่านี้นะครับพอเต็มเสร็จเราก็เอาไปให้มันติดสถานะ shiny นะครับทุกตัวในนี้นะครับในสมุดที่เราตกในนี้ต้องติด shiny sparkling เท่านั้นนะครับ เนี่ยของผมติดทุกตัวแล้วเห็นไหมเห็นไหมติดทุกตัวนะครับแล้วเราก็กดซื้อได้เลยแบบเบ็ด 30M แค่นั้นเลยครับแค่นั้นเลยนะไม่มีอะไรยากเลยนะครับ เรามาดูเบ็ดกันดีกว่าว่าเบ็ดมันมีความสามารถอะไรนะครับเนี่ยครับผมก็จัดมาเรียบร้อยแล้วนะมาครับมาเดี๋ยวจะรีวิวให้ฟังนะครับว่าเบ็ดนี้มีอะไรบ้างนะครับก็คือดึงปลานะครับ 95% นะครับโคตรดีนะครับ luck 500 luck โคตรเยอะนะครับ control 0.1 น้อยไปหน่อยนะครับแล้วก็การปลาที่ 30% นะครับแต่ผมว่า control มันก็ดีนะเดี๋ยวไปใส่ buff เพิ่ม control นะ ความสามารถของมันก็คือคล้ายๆดาบฟ้านะครับเราแค่ให้มันหลอดขาวมันอยู่ในตรงปลานะครับมันก็จะ ทำให้ปลาเราได้เร็วขึ้นนะครับ ถ้าสมมุติเราตกหลุดเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะว่าการตกหลุดคือมันดีครับสมมุติอ่ะผมหลุดนะผมหลุดนะผมหลุดนะ หลุดนะพอมันฟันปลาแล้วเห็นไหมปลาจะอยู่กับที่ครับ ปลาจะอยู่กับที่เลยเราก็แค่เอาหลอดขาวมาให้ตรงก็แค่นั้นเลยนะครับ เบ็ดโคตรดีนะครับ สมมุติเราหลุดเนี่ยมันก็จะฟันให้อยู่กับที่เราก็แค่เอาหลอดขาวมาให้ทันนั่นเอง ส่วนความสามารถอันนี้นะครับถ้าสมมุติหลอดขาวเราพลาดเนี่ยมันจะไม่บีบเป็นมันจะไม่เร็วขึ้นแล้วไม่บีบเป็น control เล็กลงนะ อย่างนี้นะครับอย่างนี้นะยิ่งเราประคองหลอดขาวอยู่กับปลานะครับเราจะได้ปลาเร็วขึ้นนะครับเห็นไหมเนี่ยเราจะได้ปลาเร็วขึ้นนะครับ นี่ได้ปลาเร็วขึ้นนะ แล้วมันก็ค่อยบีบหลอด control จะเล็กลงนะผมว่าต้องหาหลอด control มานะ นี่โอเคนะประมาณนี้เบ็ด 30M นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ